สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทร้อยยี่สิบเก้านะครับผมให้หัวข้อว่าทรงตัดเครื่องจำจองของข้านะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงการขอบคุณที่พระเจ้าได้ตัดเครื่องจำจองจากชีวิตของเขาโดยนำภาพการเกษตรมาเปรียบเทียบนะครับผมอยากจะอ่านในข้อที่หนึ่งข้อที่สองและ ในข้อที่สามนะครับบอกว่า เขาได้ให้ข้าพเจ้าทุกอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมาให้อิสราเอลกล่าวเถิดว่าเขาได้ให้ข้าพเจ้าทุกอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมาแต่เขาก็ยังเอาชนะ ข้าพเจ้าไม่ได้ เขาได้ไถ คนที่ไถก็ไถบนหลังข้าพเจ้าเขาทำรอยไถของเขาให้ยาวข้อสี่พระเจ้าทรงชอบธรรมพระองค์ทรงตัดเครื่องจำจองจาก ของคนอธรรม พระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกเราเกี่ยวกับการตัดเครื่องจำจองของเราเนี่ยนะครับสองเรื่องด้วยกันอันที่หนึ่งนะคนที่อธิษฐานคนนี้เขาได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะในอดีตในข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าพระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าตั้งแต่หนุ่มๆมานะครับข้าพเจ้าทุกข์ยากอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆคำว่าหนุ่มๆก็หมายถึงว่าตอนที่เขาเป็นทาสในอียิปต์อิสราเอลตอนที่อยู่ในอียิปต์สมัยโมเสสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าประสูติเนี่ยนะครับพวกเขาก็มีความทุกข์ลำบากมาก ต่อมาในสมัยของบรรดาผู้เผยพระวจนะก็เจอความทุกข์ลำบากอีกครับ นะสมัยผู้เผยพระวจนะทั้งหลายก็เจอผู้วินิจฉัยก็เจอความทุกข์สมัยของผู้ผู้เผยพระวจนะในสมัยของ ดาวิดเองนะครับจนถึง ผู้ชนะหลังๆเนี่ยนะครับก็เจอความทุกข์จากศัตรูต่างๆนะครับ ในพระคัมภีร์ในข้อที่สามบอกว่าเขาไถลอยไถซึ่งหมายถึงการกดขี่ข่มเหงอย่างทารุณบางทีก็ถูกเฆี่ยนตีนะครับเหมือนกับรอยไถทำให้เขาขมขื่นแต่พระคัมภีร์ข้อสองน่าสนใจมากแต่เขายังเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้กำลังพูดบอกว่าการที่พระเจ้าจะตัดเครื่องจำจองจากชีวิตของเราได้นั้นเราควรจะมองไปในอดีตว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับปกป้องเราอย่างไรเราอย่ามัวไปจมปลักกับปัญหาของเราในปัจจุบันให้มองกลับไป ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเมื่อมองย้อนกลับไปโอ้เรามาผ่านจุดนี้มาได้ยังไงเราผ่านเรื่องนั้นมาได้ยังไงให้มองย้อนกลับไปครับว่าพระเจ้าได้ช่วยเราทั้งหลายและพระคัมภีร์กำลังพูดว่า พวกเขาเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้หมายถึงว่า แม้จะมีปัญหาแม้จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้จะไม่มีอิทธิพลต่อความเชื่อของเราเราสามารถผ่านไปได้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงช่วยเราจากเครื่องจำจองเหล่านั้นด้านจิตวิญญาณด้วยนะครับเมื่อก่อนเราเคยทำผิดทำบาปแต่เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงช่วยเราและไม่ได้หมายความว่าทันทีที่เราจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นอาจจะมีความผิดความบาปอาจจะมีความทุกข์ลำบากที่เรายังต้องเผชิญอยู่แต่ สิ่งเหล่านี้ก็เอาชนะเราไม่ได้ และอันที่สองครับ เขาก็ได้อธิษฐานขอพระเจ้าว่าให้เครื่องจำจองในปัจจุบันเนี่ยพ่ายหลุดไปให้ศัตรูของเขาพ่ายแพ้ไปนะครับเขามีความมั่นใจว่าศัตรูของเขาเนี่ยนะครับจะหายไปเหมือนกับหญ้าที่อยู่งอกบนหลังคาก็จะเหี่ยวแห้งไปเขามีความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทำลายเครื่องจองจำเหล่านั้น ที่น้องที่รักครับเราต้องวิงวอนขอให้พระเจ้าเอาความบาปความผิดความทุกข์ออกจากชีวิตของเราขณะเดียวกันเราเองต้องมองย้อนกลับไปในอดีตว่าพระเจ้าพระองค์สามารถช่วยเหลือเราได้สองอย่างนี้ต้องอยู่คู่กันนะครับการมองไปยังอดีต ว่าพระเจ้าช่วยเราได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ผ่านมาและอธิษฐานขอการปลดปล่อยนะครับแล้วเราจะเห็นเครื่องจำจองเหล่านั้นนะครับซึ่งคอยทำลายเราหลุดออกจากชีวิตของเรา นะครับแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเหมือนกับหญ้าที่งอกบนหลังคามันจะหายไปโดยเร็ววัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ